สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาซ่อมมอไซค์ให้ดูนะครับ พอดีรถมอไซค์ผมมันเป็นยี่ห้อ Benelli นะครับ TnT 300 cc ครับ แล้วพอดีช่วงตอนสตาร์ทนะครับ รอบต้นมันตกครับ แล้วผมก็ไปหาข้อมูลในกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Benelli TnT 300 นะครับ ข้อมูลเก่าๆที่คนที่เคยเป็น ประมาณอย่างนี้ก็ได้ข้อมูลมาว่าถ้ารอบตกอย่างเงี้ยช่วง 1,500 ถึง 2,000 เงี้ยแล้วรอบมันเหวี่ยงนะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าเป็นที่คอยหัวเทียนแตกนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ไป ถอดถังน้ำมันออกแล้วก็มาเช็คคอยหัวเทียนนะครับ ที่ใต้ถังน้ำมัน ปรากฏว่า คอยข้างหนึ่งอ่ะปกติครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ถูกหุ้มด้วยท่อหดนะครับ คันนี้ก็เป็นรถของผมนี่แหละ ผมมาซื้อมือสองมาอีกที ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ท่อข้างที่ถูกหุ้มด้วยท่อหดอ่ะ มันแตกข้างนั้นหรือเปล่า ผมก็เลย ซื้อคอยมาใหม่2ตัวครับ แล้วก็หัวเทียนอีก2ตัว เดี๋ยวเราจะไปลองเปลี่ยนกันครับ ว่ามันจะหายไหม ถ้าไม่หายก็คงต้องเข้าร้านนะครับ แต่รายการอะไรที่ผมซื้อมาครับ ก็เป็น คอยหัวเทียนนะครับ ตัวละ750นะ แล้วก็ผมซื้อหัวเทียนแบบอิริเดียมครับ หัวเทียนหัวเข็ม อันนี้น่าจะ หัวละ280ครับ ก็ค่าใช้จ่ายก็ประมาณ 2,000 นะครับ กับ การเปลี่ยนคอยหัวเทียนแล้วก็หัวเทียน2ตัว อีกอย่างหนึ่งก็บล็อกหัวเทียนครับ แบบยาว เดี๋ยวเราก็จะไปรื้อถังน้ำมันดูครับ เราก็ลองเปลี่ยนว่าอาการมันจะหายไหม เบื้องต้นอาการเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ จะประมาณนี้ ที่รอบเดินเบานะครับ ปกติแล้วรอบเดินเบาจะอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ แต่ตอนนี้ รอบมันจะขึ้นลงอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 นะครับ ก็สันนิษฐานว่าคอยแตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถอดถังกัน เดี๋ยวเราก็จะเปิดถังน้ำมันออกนะครับ แล้วก็เอาคอยหัวเทียนออก เอาหัวเทียนอันเดิมออกนะครับ ไป อีกหนึ่งอาการของรถที่เกิดจากคอยแตกนะครับ รถจะสะดุดช่วงรอบเดินเบา และเมื่อเราขับไปนะครับ ช่วงรอบเดินเบานี่แหละ มันจะทำให้รถดับ พอเวลารถมันเบา เราก็ต้องเร่งคันเร่งช่วยครับ แต่รอบสูงไม่เป็นปัญหาในการขับขี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ยกถังน้ำมันออกมาแล้ว แต่ผมขี้เกียจถอดสายเยอะครับ ผมก็ถอดแค่ไอตัวปั๊มติ๊กออก แล้วก็สายเซ็นเซอร์ที่กรองอากาศออก ตอนนี้เดี๋ยวผมก็จะ ถอดกรองอากาศออกนะครับ เพื่อที่จะ ถอดคอยหัวเทียนออกได้ครับ ตอนนี้นะครับเป็นกรองอากาศของ Benelli นะครับ ตอนนี้เราก็ถอด ตัวกรองอากาศออกแล้วนะครับ ก็จะเจออันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ปีกผีเสื้อลิ้นผีเสื้อเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่เราจะถอดกันนะครับ คือตัวนี้ตัว คอยหัวเทียนนี่นะครับเนี่ยสองตัวเนี่ยคอยหัวเทียน ไปเดี๋ยวเราถอดต่อครับ ข้อควรระวังนะครับ เมื่อเราถอดกรองอากาศออกแล้วไอ้ตรงลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยครับ เราควรที่จะหาถุงหรือว่าพลาสติกอะไรก็ได้ เอามาอุดมันไว้ครับกันพวกเศษฝุ่นหรือว่าแมลงลงไปนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้รถมีปัญหามากขึ้น พอดีของผมลืมอุดนะครับ ในช่วงแรกผมมาอุดในช่วงหลังนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนคอยครับ เดี๋ยวเราจะเอาของหัวเทียนน่ะของเดิมออกก่อน แล้วก็ใส่หัวเทียนใหม่ไปก่อน อันนี้ก็เป็นบล็อกที่ผมมาสั่งมาจาก Shopee นะ เป็นบล็อกแบบยาวนะ ถ้าบล็อกธรรมดา จะขันหัวเทียนออกไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เอาหัวเทียนออกมาแล้ว อันนี้เป็นหัวเทียนเก่านะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนใหม่ ก็เดี๋ยวลองใช้กันดูนะครับ กับหัวเทียนใหม่ที่เป็นอิริเดียมนะครับ ใส่ลงไป ตอนนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนหัวเทียนเสร็จทั้งสองหัวแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใส่คอยกลับลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เปลี่ยนหัวเทียนกับคอยหัวเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเปลี่ยนเสร็จนะครับ ผมก็สตาร์ทรถทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีอะเบื้องต้นนะครับ อาการที่รอบมันตกอะหายนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะลองออกวิ่งไป test รถดูนะครับว่า มันจะหายไหม ไป อาการตอนที่มันเป็นนะครับ ปกติแล้วอะตอนช่วงรอบต่ำนะครับ มันก็จะ วอดวอดนะครับ บิดไม่ค่อยออก แล้วก็มีอาการจะดับนะ ต้องเร่งเครื่องช่วยเพื่อให้ไม่ให้รอบมันตก ตอนนี้อาการยังไม่ออกนะ ตอนนี้ก็ยังปกติอยู่นะ ปกติถ้าเป็นตอนยังไม่ได้เปลี่ยนคอยกับหัวเทียนนะ ตอนนี้ก็ต้องมีอาการวอดๆแล้ว ช่วงที่ 1,000 รอบถึง 2,000 รอบ ตอนนี้วิ่งที่รอบสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูว่ารอบสูงๆมันจะมีอาการกระตุกหรือว่ามีปัญหาอะไรไหม เท่าที่ลองนะครับ เมื่อกี้รอบสูงก็ยังไม่มีปัญหานะ ยังปกติอยู่ เดี๋ยวลองขับกันอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองจอดดูครับ ตอนช่วงที่จอดแล้วใส่เกียร์ว่างอ่ะ รถมันจะยังวอดไหม เดี๋ยวเราก็จะจอดพักกันตรงนี้แป๊บนึงนะครับ เนื่องจากผมมารับแฟนด้วยพอดี ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ที่รอบ 1,500 ที่เป็นรอบปกติของมันอะรอบจะตกไหม ตอนนี้นะครับ รอบ 1,500 นิ่งมากเลย โคตรนิ่งอะปกตินี่โหเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ ที่ 1,500 ถึง 1,000 นะครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ตอนนี้ครับโคตรนิ่งครับ อย่างนิ่งครับ เดี๋ยวรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงวอร์มเครื่องธรรมดาเนี่ยว่ารอบมันจะตกไหม แต่ปกตินะครับ ถ้ามันเป็นมันเป็นมาแล้ว หลังจากสตาร์ทไม่เกิน 5 นาทีครับ รอบก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแล้ว ตอนนี้ทั้งขับทั้งจอดเฉยๆครับ ก็ยังปกติอยู่ อุณหภูมิรถก็ประมาณ 98 นะ ก็ไม่มีอาการอะไรครับ รถนิ่ง ตอนนี้นะครับผมก็สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้ว ก็โดยรวมนะครับปกติเลยครับรถ โอเคเลยครับ ถือว่าการเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็คอยหัวเทียนครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับในการ ซ่อมด้วยตัวเอง เพราะว่าถ้าไปร้านก็ไม่รู้จะโดนเท่าไหร่นะ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 ครับกับการเปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็คอยหัวเทียนบางคนนะครับอาจจะคอยแตกแค่ข้างเดียวก็เปลี่ยนข้างเดียวครับหรือว่าหัวเทียนมันมีหัวเทียนธรรมดาครับก็หัวละ100เอง ก็ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับแฟนผมมาพอดีเลย ไปกลับ